กูใช้ GeForce
โอเค เป็นการ
Spike down, attacker spawn.
เป็นอันอัดคลิปแรกที่เจ๋งที่สุดเท่าที่จะใช้มาได้แล้วเนี่ย
สามตัว รอถ่าย
อะไรวะ
ตอนเริ่มแมตช์ใหม่ดิ วิ่งเข้าไปเลย
โอ้ย ซีดเลย
Stim beacon here. Enemy in attacker spawn.
Your duty is not over.
เฮ้ยขอบคุณ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยไม่โดนสักอัน
Cool.
อีฟ
เฮ้ยบีม
อีฟ
Spike planted.
อะไร
ยิงยิงกดคลิกทีเดียวหรือว่ากดค้าง
Reloading.
แล้วแต่ปืน
แล้วปืนเล็กอะควรกดทีเดียวใช่ไหม
Revealing area.
ปืนเล็กกดหลาย
There they are.
ทีดิ
One enemy remaining.
No more. My ult is ready.
กดหลายทีได้แต่อย่ากดบ่อยว่าเถอะ เฮ้ยกูวาร์ปไอ้เหี้ยกูเป็นนินจา
สวย
เฮ้ยกูวาร์ป
ไป defuse ไป defuse ไป defuse อยู่ใน site เลย
ไปอยู่ฐานเอเหรอ
ยึด
อยู่ฐานเอน่ะ
ไอ้ตังเดี๋ยวกูจะไม่พูดคำหยาบในคลิปมึงนะกูสงสารมึง
เดี๋ยวดูให้
โอ้โหน่ะ
It is over.
ช่วงแรกมันยังทำรายได้ไม่ได้หรอก
เออเดี๋ยว มันติดเหลืองได้น่ะถึงแม้จะน้อยอ่ะ
Wind, show me where to go.
ไม่มี
ก็มีค่าลิขสิทธิ์ อีกนะ
Can someone get this?
ค่าลิขสิทธิ์ไรหนุ่มหลอดไป
ลิขสิทธิ์หาอะไร ไม่มีอะไรเลย
ถ้ามึง
มันได้เปิดเพลงเหรอมันได้เปิดเพลงเหรอ
มีกูโดน
โดนเหรอลิขสิทธิ์อะไร
โดนเลย
ลิขสิทธิ์ไออนิเมะ ทันจิโร่
เอามามึ
เอ้ยไม่ใช่วันพีซวันพีซวันพีซ
งเอาเพลงมันมาประกอบอะหรืออะไร
<coughs> ไม่ตัวละคร
อ่ะมึงเล่น All Star เหรอ
กูไม่รู้กูผิดอะไร โอเด้งอ่ะคลิปโอเด้งอ่ะแต่กูไม่ลบอ่ะกู ก็ตึง
เดี๋ยวมึงก็โดนแดงหรอกไม่ลบอะติดเหลืองแต่ไม่โดนแบน
นั่นแหละคือประเด็น ไปไปมามาแม่งปลดกูเฉยเลย ตอนแรกไม่แต่ว่าตอนแรกมัน ปลดตอนแรกมันบอกว่าจะคิดค่าลิขสิทธิ์
Taken out.
You will not kill my ally.
เอ้า
ตัวแห้งเลยนะลิขสิทธิ์วันพีซ
เฮ้ย
พ่อมึงยังจ่ายไม่ได้เลยนะ
รู้เป็นล้านไหนอ่ะ
Die.
ไม่ได้เป็นล้านสิบ
Spike planted.
ไอ้คิริโตะ คิริโตะกูยังโดนมาแล้วเลยอีฟคิริโตะอะช่องกูอะ
จริงเหรอ
ตอนนั้นมันกูเป็นเด็กโง่
Last player standing.
กูเลย อีฟอีฟ
อะไร
มันทำให้ปุ่มเป้าปุ่มยิงเล็ก
เฮ้ย
Match point.
เล็กยังไงอะ
This place is nice, but not
ไปหา setting ในยู
เฮ้ย
nice enough to die in.
ไปหาใน
เอาจริงดิ
Google ดูดิเออ
Let's win and get out of here.
โอ้ย
เออ
เปลี่ยนดีกว่ากูเอออันนี้ได้ละ
อยากให้ปุ่มมันเล็กลงอ่ะเพราะว่ามันดูมันเล่นยากมันแบบดูยาก
มึงก็ไปหาใน YouTube สิ
อะไร
อ้าวก็มึงอยาก เอ้า
เป้ายิง
Let's go.
ก็แค่เป้ายิงเอง
มึงก็ไปหาดิแล้วบอกกูทำไม
ไม่มีสอนหรอก
อย่าวิ่งนะไอ้อย่าวิ่งนะไอ้
นะ
เอาอีกละ
แล้วมึงจะเปิดป่าทำไมเนี่ย
อุ้ย ผมอีรอนะอย่างเงี้ย
กูอีลอนมัสก์
Enemy spotted A.
อีลอนมาก ตังไหววะตังเอาวะ
ไม่เอา
เข้าไปดิ ตัง
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ไม่เอาออฟนะออฟนะไม่เอานะ
ตัง ตัง ตังตังเข้าไปดิตัง
Spike planted.
เข้าไปดิตัง ไม่ตายหรอกเชื่อกู
ไปเฟิร์สเข้าไปเลยไปดูด้วยมีอะไรไหม
ไม่ตาย เคลียร์ เคลียร์
เคลียร์
ไม่เคลียร์
ไม่เคลียร์ว่ะ
มึงดูยังไงให้เคลียร์
ตัง ระวังตัง ตังไอ้ตัง
มึงจะพีคให้ยิงทำไมวะมึงเข้าใจคำว่านัดเดียวตายไหมมึงควรหา skill stun แล้วก็ค่อยออกไปยิงมันอะ
It's been the flash
กูไม่รู้มันใช้ปืนอะไร
มึงเพิ่งรู้เหรอว่าไอ้ตังมันก็บอกอยู่ว่าออฟ
ออฟคืออะไร
รู้จักสไนอันใหญ่สุดไหม
รู้จัก
Attackers win.
เออก็นั่นแหละ
กูไม่เคยใช้ กูไม่รู้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เคยใช้มึงต้องเคยเห็น แล้วกูก็เคยบอกมันเห็นแล้วมึงเคยกูเคยเล่นกูเคยเล่นอยู่
ไม่เคยเห็น เล่นเลยสไนด์
เออ
มันช็อต
ไปสามสามคิวเลยเหรอ
เต็มแล้วครับ กูได้3คิวเลย
ฮะ
ไม่อยากจะโม้
ไอ้ตังไอ้ตัง
ฮะ
เร็วเร็วเร็วถ่ายคลิปเลย
กูถ่ายไปนานแล้ว
เอ้ยเอามา